ในโลกไซเบอร์ปัจจุบัน การโจมตีทางไซเบอร์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และโมเดลความปลอดภัยแบบเก่า ไม่สามารถรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อีกต่อไป วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Zero Trust แนวคิดที่ช่วยปกป้องข้อมูลของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น Zero Trust Model คือแนวคิดด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่ตั้งอยู่บนหลักการ ไม่ไว้ใจใคร ไม่ว่าคุณจะทำงานจากที่ไหน อุปกรณ์ที่ใช้คืออะไร หรือว่าคุณเป็นพนักงานภายในองค์กรเองก็ตาม ทุกการเข้าถึงข้อมูลหรือเครือข่ายจะต้องผ่านการตรวจสอบและยืนยันตัวตนเสมอ Zero Trust Model จะมองว่าทุกคนเป็นภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นได้ และต้องพิสูจน์ตัวตนก่อนเสมอ หลักการสำคัญของ Zero Trust 1. ยืนยันตัวตนเสมอ พิจารณาข้อมูลทุกจุดก่อนรับรองสิทธิการเข้าถึง รวมถึงตำแหน่งที่ตั้งอุปกรณ์และพฤติกรรมของผู้ใช้ ใช้ Multi Factor Authentication เช่น OTP Face ID หรือ Biometric 2. จำกัดสิทธิ์ขั้นต่ำ ให้สิทธิ์เท่าที่จำเป็นลดโอกาสเข้าถึงข้อมูลสำคัญโดยไม่จำเป็น จำกัดระยะเวลาการเข้าถึงของผู้ใช้ 3. ถือว่าทุกอย่างเป็นการละเมิด แบ่งส่วนเครือข่ายเพื่อลดผลกระทบหากมีการโจมตี ใช้ AI และ Machine Learning เพื่อตรวจจับภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ ประโยชน์ของ Zero Trust รองรับการทำงานจากระยะไกล ทำให้สามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างปลอดภัย ลดความเสี่ยง ป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาตตรวจจับภัยคุกคามได้เร็วขึ้น ลดช่องโหว่ของระบบในกระบวนการเปลี่ยนผ่าน ประหยัดเวลา ลดภาระงานของทีมรักษาความปลอดภัยให้ความสำคัญกับการตอบสนองต่อภัยคุกคาม วิธีนำไปใช้ 1. สร้างระบบตรวจสอบข้อมูลประจำตัวที่แข็งแกร่ง ใช้ MFA และกำหนดนโยบายความปลอดภัยที่เข้มงวด 2. จัดการการเข้าถึงอุปกรณ์และเครือข่าย ตรวจสอบให้อุปกรณ์ปลายทางปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัย และใช้การเข้ารหัสเครือข่าย 3. ปรับปรุงการมองเห็นแอปพลิเคชัน ตรวจสอบและจำกัดแอปที่ไม่ได้รับอนุญาต 4. ตั้งค่าสิทธิข้อมูล เข้ารหัสข้อมูลที่สำคัญ และกำหนดสิทธิเข้าถึงตามความจำเป็น 5. ตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐาน และกำหนดค่าระบบให้ปลอดภัยจากการโจมตี อย่าลืมกดติดตามช่อง iTech RD.